สวัสดีครับสำหรับคลิปวันนี้นะฮะผมจะมาพูดเกี่ยวกับ เรื่องหนี้นะที่เป็นข่าวดังตอนนี้นะครับหนี้กยศ เป็นหนี้หมื่นกว่าบาทนะครับแต่โดนยึดบ้านของผู้ค้ำประกันไปนะครับสองล้านนะครับอธิบายตัวละครต่างๆมีอะไรบ้างนะครับคนกู้ นะคือลูกหนี้กยศ และเจ้าหนี้คือกยศ นะครับ และคนที่เป็นเจ้าของบ้านที่ถูกยึดคือผู้ค้ำประกัน นะครับผู้ค้ำประกันและมีใครอีก บ้านหลังนี้ถูกยึดนะครับและบ้านหลังนี้ก็ติดหนี้ธนาคารอยู่นะครับ นะนี่คือกี่คนแล้วเนี่ยแล้วก็อีกหนึ่งคนที่ไม่เกี่ยวข้องก็คือคนที่ประมูลซื้อบ้านหลังนี้ไปนะครับสรุปนะครับ ละครเรื่องนี้นะครับมีทั้งหมดเจ้าหนี้กยศลูกหนี้คนกู้กยศ อันที่สามคือคนค้ำประกัน นะครับที่ถูกยึดบ้านนะครับอันที่สี่คือธนาคารที่เป็นเจ้าหนี้ของบ้านที่ถูกยึด และสุดท้ายก็คือคนสุดท้ายก็คือคนที่ประมูลซื้อบ้านหลังนี้ไปนะครับมีทั้งหมดห้าตัวละครนะครับมันจะเชื่อมโยงมันจะเชื่อมโยงกันอย่างไรนะฮะแล้วมี ข้อ ข้อควรข้อควรรู้ว่า ข้อกฎหมายแนวทางหรือหลักการในการ ที่จะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้จะต้องทำอย่างไรนะติดตามได้ในคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับผมมี คลิปดราม่าอีกแล้วนะครับก็ ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยในช่วงหลังนะครับ สำหรับข่าว ล่าสุดไม่ล่าสุดนะหลายวันแล้วนะครับสำหรับข่าวนี้นะฮะ ก็ เขาพาดหัวข้อข่าวไว้ว่าแบบ ถ้าอ่านไม่ดีเนี่ยนะจะจะเห็นใจลูกหนี้แล้วจะไปโกรธเจ้าหนี้นะครับ คือในหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจนะเขาพาดหัวข่าวไว้ว่ากยศนะฮะแจงปมร้อนยึดบ้านสองล้าน ขายทอดตลาด จ่ายหนี้ หนึ่งจุดเจ็ด หมื่นบาทก็คือ ใครฟังก็จะด่ากยศนะว่า เป็นหนี้แค่ หมื่นเจ็ดพัน ถึงขั้นจะต้องยึดบ้านกันเลยเหรอนะแล้วบ้านมาตั้งสองล้านเป็นหนี้แค่ หมื่นเจ็ดพัน คุยกันก็ได้มั้งทำไมต้องไปถึงขั้นยึดบ้านนะครับ ไปดูข้อเท็จจริงกันก่อนนะครับแล้วก็ในข้อเท็จจริงต่างๆเหล่านี้ผมจะ อธิบายแทรกเสริมเข้าไปนิดนึงแล้วกันเพื่อทำความเข้าใจให้กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ อาไปดูกันเลยนะครับข้อมูลวันนี้ผมเอามาจากหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจนะครับเขาบอกว่านะครับกยศ ออกโรงแจงปมร้อนยึดบ้านสองล้านขายทอดตลาด เพื่อจ่ายหนี้แค่ หมื่นเจ็ดพัน นะเหตุนะครับเหตุเพราะผู้กู้ยืมก็คือคนไปกู้เงินกยศเนี่ยไม่ชำระหนี้ตามคำพิพากษาของศาลนะครับคือ เป็นหนี้กยศแค่ หมื่นเจ็ดพัน นะคนยืมก็ไม่ชำระหนี้กยศก็ต้องฟ้องพิพากษาพิพากษาตามคำสั่งศาลก็ถึงขั้นยึดทรัพย์ นะครับเดี๋ยว ครับอ่ะไปดูเนื้อหาข่าวกันนะครับผู้จัดการกยศเขาบอกว่านะครับมี กรณีที่มีพี่สาวของคนที่กู้ยืมเงินกยศในคดีนี้นะครับได้ไปร้องเรียนผ่านสื่อว่าถูกสำนักงานบังคับคดีจังหวัดแพร่เนี่ยประกาศขายทอดตลาดทรัพย์นะซึ่งเป็นหนี้กยศเพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน แต่กลับมายึดบ้านไปขายทอดตลาดนะซึ่งบ้านราคาสองล้านกว่าบาทเนี่ย นะเมื่อเทียบกับหนี้แค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะนะเขาโวยวายกันนะคนเจ้าเจ้าของบ้านเขาโวยวายว่าเป็นหนี้แค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ถึงขั้นจะต้องยึดบ้านสองล้านเลยเหรอ นะครับทีนี้มาดูคำอธิบายจากผู้จัดการกยศบ้างนะเขาบอกว่า กยศเนี่ยนะครับได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วพบว่า ผู้กู้ยืมเนี่ยนะครับถูกดำเนินคดีตั้งแต่ปีห้าหนึ่ง นะสิบ สิบสอง สิบสามปีสิบสองปีนะและศาลได้มีคำพิพากษาให้ชำระหนี้เงินต้นจำนวน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยหกสิบแปด บาทพร้อมดอกเบี้ยนะคือเขาเป็นหนี้เงินต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะดอกเบี้ยเท่าไหร่ก็ ก็น่าจะบานพอสมควรนะดอกเบี้ยขึ้นอยู่กับว่าศาลพิพากษาที่ดอกเบี้ยเท่าไหร่นะสมมติดอกเบี้ยพิพากษาที่สิบห้าปี สิบห้าปีก็ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ก็ตีซะว่าประมาณปีละ สองพัน สองพัน สิบสอง ปีก็ สองหมื่น กว่าบาทก็น่าจะประมาณ ห้าหมื่น นะทั้งต้นทั้งดอกรวมกันนะแต่นี่เฉพาะเอ่อเงินต้นเนี่ย หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับแต่บอกว่าแต่ผู้กู้ยืมเนี่ยไม่ได้คือ ฟ้องเรียบร้อยพิพากษาแล้วแต่คนกู้ก็ยังเฉยนะ ผู้กู้ไม่ได้ชำระหนี้ตามคำพิพากษา นะกองทุนกยศจึงจำเป็นต้องดำเนินคดี นะดำเนินการสืบทรัพย์บังคับคดีนะครับ จากการสืบทรัพย์พบว่านะครับทรัพย์สินของคนกู้เนี่ย นะ มีนะแต่ไม่สามารถยึดได้เนื่องจากเจ้าหนี้รายอื่นยึดไว้แล้ว <laughs> นะครับ ก็คือ พิพากษาเสร็จแล้วก็สืบทรัพย์นะสืบทรัพย์ว่าไอ้คนกู้กยศ หมื่นเจ็ดพัน เนี่ย มันมีทรัพย์สินอะไรบ้างมีเงินตรงไหนบ้างทำงาน หักเงินเดือนได้ไหมนะปรากฏว่าไปเจอทรัพย์แต่ทรัพย์ที่คนกู้มีอยู่เนี่ยก็มันก็โดนเจ้าหนี้อื่นยึดไปแล้วนะครับก็ไม่รู้จะยึดอะไรนะครับ ต่อมากองทุนจึงจำเป็นต้องดำเนินการยึดทรัพย์ของผู้ค้ำประกัน นะครับเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ซึ่งที่ดินดังกล่าวติดจำนองเจ้าหนี้รายอื่นอยู่ นะครับคือหลักการนะครับ ผู้กู้ และผู้ค้ำ นะครับเจ้าหนี้ต้องตามผู้กู้ให้สะเด็ดน้ำก่อน นะรายนี้เขาเขาตามจนสะเด็ดน้ำแล้วคือไม่รู้จะยึดอะไรแล้วไอ้คนกู้เนี่ย พอไม่รู้จะยึดอะไรเสร็จนะก็ต้องมาเล่นคนค้ำต่อนะพอ นะครับสรุปก็คือ ผู้กู้ นะครับไม่จ่าย นะครับ ตามจนสะเด็ดน้ำหาไม่เจอก็ต้องไปเล่นผู้ค้ำนะสรุปสุดท้ายคือไม่เจอละนะก็เลยไปยึด ไอ้บ้านหลังเนี้ยนะครับของผู้ค้ำเมื่อปลายปีหกหนึ่ง นะครับแต่ปรากฏว่าต่อมาเนี่ยนะครับในปีช่วงต้นปีหกสองเนี่ยผู้กู้ยืมเนี่ยได้ชำระหนี้เพียงบางส่วน และก็ไม่ได้ติดต่อกองทุนหรือกยศเข้าไปเพื่อเพื่อทำบันทึกข้อตกลง งดการขายทอดตลาดทรัพย์สินที่ถูกยึดไว้นะครับ คือผมอธิบายอย่างนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่า มีนะฮะ กรมบังคับคดีนะครับมายึดทรัพย์คุณมายึดยึดที่ดินยึดบ้านยึดอะไรทั้งหมดทั้งหลายเนี่ยนะฮะ คุณสามารถเข้าไปเจรจาเขาได้นะเช่นคุณเป็นหนี้อยู่ ห้าแสน สมมตินะ คุณเป็นหนี้อยู่ ห้าแสน คุณเข้าไปเจรจากับเจ้าหนี้นะไม่ใช่กรมบังคับคดีนะ เข้าไปเจรจากับเจ้าหนี้เช่นบอกว่า ห้าแสน เนี่ยอย่าเพิ่งขายทอดตลาดนะ ผมขอวางก่อนแสนหนึ่งได้ไหมแล้วหรืออันนี้คือแล้วแต่ตกลงนะอาจจะไม่ใช่แสนหนึ่งได้อาจจะสองแสนก็ได้ นะคุณตกลงกับเจ้าหนี้ว่าโอเคสมมติเจ้าหนี้บอกว่าตกลงที่ ที่แสนหนึ่งนะเป็นหนี้อยู่ ห้าแสน นะถ้ายึดทรัพย์ขายทอดตลาดถ้าเอาเงินมาวางแสนหนึ่งนะครับยังขาดอีก สี่แสน เนี่ยนะครับจะตกลงจ่ายกันยังไงก็ตกลงกันให้จบ นะถ้าเจ้าหนี้ตกลงบอกว่าโอเครับแสนหนึ่งแล้ว ให้งดการขายไปก่อน นะครับคือไม่เอา ทรัพย์ที่ยึดเนี่ยไปขายทอดตลาดนะแต่ในการงดการขายเนี่ยเขาต้องระบุนะครับเวลาว่าจะงดการขายไปอีกนานแค่ไหนนะครับเช่นนะครับที่ดินหรือบ้านอ่ะสมมติมีบ้านอยู่หลังหนึ่งยึดทรัพย์เรียบร้อยเป็นหนี้อยู่ ห้าแสน นะครับเป็นหนี้บัตรเครดิต ห้าแสน นะแต่บ้านมัน สี่ห้า ล้านอย่างเงี้ยนะเจ้าของบ้านบอกเฮ้ยเดี๋ยวคุยกันก่อนนะเอาเงินไปวางก่อนแสนหนึ่งได้ไหม นะอีก สี่แสน เนี่ยขอเวลาผ่อนชำระ ภายในหกเดือน จะก้อนเดียวสุดท้ายเลยหรือว่าในระหว่างหกเดือนนี้เอา สี่แสน หารหกก็ได้หรือจะ วาง หนึ่งแสน แล้วอีกหกเดือนค่อยมาวางอีก สี่แสน แล้วคือว่าจบนะเจ้าหนี้บอกว่าอ่ะโอเคยอมตามนั้นทำบันทึกกันไว้ว่าอ่ะอ่ะลูกค้านะครับลูกหนี้นะครับวางเป็นหนี้ทั้งหมด ห้าแสน วางก่อนแสนหนึ่งนะแล้วเจ้าหนี้เนี่ยจะทำการเขาเรียกว่างดการขาย นะครับงดการขายไปหกเดือนนะระยะเวลาตั้งแต่วันนี้นับไปอีกหนึ่งร้อยแปดสิบวันจนสิ้นสุดวันที่เท่าไหร่เนี่ยก็ว่าไปหากนะครับ ลูกหนี้ไม่เอามาชำระให้เสร็จสิ้นอีก สี่แสน เนี่ย ก็ เข้ากระบวนการขายทอดตลาดต่อไปนะครับต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า งดขายทอดกับถอนยึดไม่เหมือนกันนะครับคือเขายังยึดอยู่นะเขายังยึดบ้านหลังนี้อยู่นะ แต่เขาไม่เอามาขายทอดคือพูดง่ายเขาล็อกตัวไว้เฉยๆ นะเอาไปทำอะไรไม่ได้แหละนะแต่ว่า ถ้าเลยกำหนดแล้วคุณไม่ไม่เคลียร์เขาก็เอามา ขึ้นประกาศขายทอดอีกรอบหนึ่งนะครับกรณีนี้ก็เหมือนกันนะครับก็คือ ไปยึดบ้านพี่สาวของคนกู้เรียบร้อย นะครับ เพราะว่าตามคนกู้ไม่ได้แล้วนะคนกู้มีทรัพย์แม่งก็โดนยึดมาทรัพย์สินมันก็โดนเจ้าหนี้อื่นยึดไปแล้วก็ต้องมาเล่นคนค้ำต่อ นะแล้วก็ไปยึด บ้านหลังเนี้ยของคนค้ำเมื่อปลายปีหกหนึ่ง พอต้นปีหกสองไอ้ผู้กู้ยืมเนี่ยก็เข้ามาคุยกับเจ้าหนี้นะก็จ่ายเงินไปบางส่วนนะครับแต่หลังจากนั้นก็หายเงียบไป นะครับหลังจากนั้นก็หายเงียบไปเขาบอกว่าพอจ่ายเข้าไปแล้วเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ทำบันทึกข้อตกลง นะครับของงดการขายทอดตลาดนะครับ เขาบอกว่าทั้งนี้นะครับหากผู้กู้ยืมหรือผู้ค้ำประกันเนี่ยมาติดต่อก็สามารถของงดการขายทรัพย์และผ่อนชำระหนี้ได้อีกหกปีนะครับ แต่คือเอาผมอ่านให้ฟังนี้ผมแทรกนิดนึงแล้วกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเงินแค่หมื่นกว่าบาทหรือ สองหมื่น เนี่ย มันคุยไม่ยากหรอกนะครับเอาจริงๆนะเจ้าหนี้เขาก็ไม่อยากไปยึดหรอกเพราะว่าอะไร ใจเขาใจเราอ่ะผมว่าเจ้าหนี้เขาคงรู้สึกแหละเฮ้ยแม่งเป็นหนี้แค่หลักหมื่นนะเงินต้น หมื่นเจ็ดพัน ดอกอาทิตย์ว่า สามสี่ หมื่นอ่ะรวมดอกอ่ะนะครับ กับบ้านราคาสองล้านอ่ะเอาเป็นว่าคุณเป็นเจ้าหน้าที่กรมบังคับคดีคุณอยากทำไหม หรือคุณเป็นเจ้าหนี้คุณอยากทำไหมแต่เจ้าหนี้อาจจะอยากทำก็ได้นะแบบประมาณว่าโอ้โหมึงหมื่นกว่าบาทมึงยังไม่จ่ายอ่ะนะครับแล้วที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทั้งผู้ค้ำและผู้กู้เนี่ย ผมเข้าใจว่านะครับกยศคงส่งจดหมายทวงหนี้กัน กันมาเยอะมานานพอสมควรแล้ว แต่ว่าไม่ไม่รู้สึกรู้สาไงเพิกเฉยนะครับไม่คิดจะไปจ่ายเขานะเขาก็ต้องทำนะครับตามข้อกฎหมายนะแล้วกยศบอกเองว่า นะเป็นหนี้อยู่เท่าไหร่นะเอาเงินมาจ่ายบางส่วนก็มาคุยกันนะเอาเงินเอาเงินมาจ่ายเสร็จก็คุยกันว่าจะงดขายทอดกันไปอีกอีกนานแค่ไหนถึงจะมาเคลียร์ให้จบนะอย่างที่ผมบอกนะครับว่า ถ้าเราเงินไปวางบางส่วนเนี่ยเราขอขยายระยะเวลาการขายทอดตลาดออกไปได้นะแต่เขาไม่ถอนยึดคุณนะ กรมบังคับคดีหรือเจ้าหนี้จะถอนยึดยึดคุณเมื่อคุณชำระหนี้จบหมดแล้วเขาถึงจะถอนยึด นะครับอ่ะ เขาบอกว่างี้ผมอ่านให้ฟังนะครับเขาบอกว่าอย่างไรก็ตามนะฮะต่อมาในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผู้กู้ยืมได้ชำระหนี้เพียงบางส่วน และไม่ได้ติดต่อกองทุนเพื่อทำบันทึกข้อตกลงงดการขายทอดตลาดทรัพย์สินที่ถูกยึดไว้ ทั้งนี้หากผู้กู้ยืมหรือผู้ค้ำประกันมาติดต่อก็สามารถงดการขายทรัพย์และผ่อนชำระหนี้ได้อีกหกปี ต่อมานะครับกรมบังคับคดีจังหวัดแพร่ได้ดำเนินการประกาศขายทอดตลาดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้าง โดยแบบติดจำนองนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบสาม และมีบุคคลภายนอกซื้อได้ในราคา สามหมื่น บาทโดยการขายครั้งนี้เป็นการขายครั้งที่ สิบเอ็ด ซึ่งในการขายทุกครั้งที่ผ่านมาไม่มีผู้กู้ยืมและผู้ค้ำประกันมาดูแลการขายเลย เออ นี่นะ คือไม่เคยมาดูเลยนะ นะ สุดท้ายก็ขายไปนะ คือ ขายไปในราคา สามหมื่น บาทแบบติดจำนองนะ คือบ้านหลังเนี้ยนะ ผมไม่แน่ใจว่าติดจำนองเท่าไหร่ แต่เขาบอกมูลค่าบ้าน สองล้าน เอาสมมุติว่ามูลค่าบ้าน สองล้าน ติดจำนองแบงก์ สองล้านแล้วกัน นะ อธิบายนะ เป็น เป็นความเข้าใจแล้วกันนะครับ สมมุติว่าเขา เขาบอกว่าประมูลซื้อขายแบบติดจำนอง ก็ ก็หมายความว่า คนที่ประมูลบ้านหลังนี้ไปได้เนี่ยในราคา สามหมื่น บาทเนี่ย นะครับ แต่เขาติดจำนอง ไอ้ ไอ้เจ้าของบ้านที่โดนยึดมาขายเนี่ยติดจำนอง สองล้าน สมมุตินะ ติดจำนอง สองล้าน คนที่ประมูลได้ก็คือต้องเอาเงิน สามหมื่น ไปจ่ายที่กรมบังคับคดี แล้วต้องเอาเงินอีก สองล้านไปไถ่ถอนออกมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเท่ากับซื้อทรัพย์แปลงนี้ไป สอง สองล้านสามหมื่น นะครับ นี่คือความเข้าใจเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะ ต่อมาเขาบอกว่ากยศขอชี้แจงว่าก่อนที่จะมีการบังคับคดี กยศได้พยายามติดต่อกับผู้กู้ยืมและผู้ค้ำประกันทั้งทางจดหมายและทางโทรศัพท์ และได้ดำเนินการตามขั้นตอนการติดตามหนี้มาโดยตลอด จนในที่สุดกองทุนจึงมีความจำเป็นต้องดำเนินการตามกฎหมายโดยยึดทรัพย์ของผู้ค้ำประกันนะครับก่อนที่คดีจะขาดอายุความ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายเนื่องจากเงินกู้ยืม เป็นเงินงบประมาณแผ่นดินที่มาจากภาษีประชาชนนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเขาบอกเพื่อเป็นการช่วยเหลือลูกหนี้รายนี้กองทุนก็ได้ประสานงานกับผู้ซื้อทรัพย์ เพื่อให้ความช่วยเหลือซึ่งในเบื้องต้นผู้ซื้อทรัพย์ยินดีขายทรัพย์คืนให้แก่ผู้ค้ำประกันในราคาซื้อ อ่านะสรุปเขาบอกว่า ฝากถึงผู้ผู้กู้ยืมและผู้ค้ำประกันที่ถูกบังคับคดีด้วยว่าขอให้มาติดต่อที่กยศ เพื่อจะได้ โอกาสในการผ่อนชำระหนี้ได้อีกหกปีและขอฝากเรื่องการค้ำประกันการกู้ยืมเงินใดๆขอให้ผู้ค้ำประกันตระหนักว่าจะเป็นภาระผูกพันทางกฎหมายโดยขอให้ผู้ค้ำประกันชำระหนี้เป็นปกติเพื่อไม่ให้ถูกฟ้องร้องนะครับจนเดือดร้อนจนถึงขั้นผู้ค้ำประกันซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นบิดามารดาและญาติๆนะครับและกองทุนเนี่ยขอให้ผู้กู้ยืม รุ่นพี่ทุกท่านตระหนักถึงการชำระคืนเงิน ชำระคืนเงินกู้ยืมเพื่อการศึกษาเพื่อเป็นทุนหมุนเวียนส่งต่อโอกาสทางการศึกษาให้แก่รุ่นน้องๆต่อไป นะครับ อ่ะต่อมานะฮะบอกก่อนว่า สรุปสุดท้ายแล้วกยศ และกรมบังคับคดีนะเรื่องจากเป็นข่าวดังนะเขาก็เลยเรียกตัวคนที่ซื้อประมูล บ้านหลังนี้ไปในราคา สามหมื่น นะเขาก็บอกว่าเขายินดีที่จะขายคืนให้ นะก็คือเอาเงินไปคืนเขา สามหมื่น ละกันนะครับแล้วก็ ถ้าโอนไปแล้วนะผมไม่ไม่แน่ใจว่าเคสนี้มันโอนไปหรือยังก็จ่ายค่าโอนค่าภาษีแทนเขาด้วยนะไม่งั้นคนนี้ก็ซวยนะแต่ผมก็เลยบอกว่ามันไม่จบนะ มันไม่จบเท่านั้นนะครับ บ้านหลังนี้ที่โดนยึดไปนะเอาไปขายทอดตลาดได้แค่ สามหมื่น เนี่ยมันเนื่องจากมันติดจำนอง ไม่รู้ว่าติดจำนองแบงก์อะไรเหมือนกันนะแต่สมมุติว่าติดจำนองแบงก์ อะไรสักอย่างสองล้านบาท นะครับ มันไม่จบง่ายๆนะ <laughs> นะครับมันไม่จบง่ายๆคือถ้าเกิดสมมุติว่า เออมันปลดล็อกตรงนี้นะครับต้องถามต่อว่าเจ้าหนี้เนี่ย เจ้าหนี้ที่ผ่อนบ้านเนี่ยเขาจะซ้ำหรือเปล่า นะเจ้าหนี้ที่ผ่อนบ้านจะซ้ำหรือเปล่าผมยกตัวอย่างเช่นนะ สมมุติว่านะครับคล้ายๆกันนะสมมุติว่า คุณผ่อนบ้านอยู่กับธนาคารผ่อนผ่อนบ้านเนี่ยคุณกู้ซื้อบ้านเป็นปกติเนี่ย ผ่อนชำระตรงนะ แต่ปรากฏว่าคุณดันมีหนี้บัตรเครดิตแล้วคุณเองเนี่ยก็ไม่ไปจ่ายหนี้บัตรเครดิตนั้นเพราะว่าคุณบอกหนี้มันเล็กๆไม่เป็นไรหรอกนะแต่บ้านเนี่ยเราผ่อนตรง แต่ปรากฏว่าหนี้บัตรเครดิตเนี่ยนะครับเขาฟ้องฟ้องเสร็จพิพากษานะครับสมมติเป็นหนี้บัตรเครดิตแค่ ห้าหมื่น นะครับแต่เป็นหนี้บ้านอยู่สามล้านนะ บัตรเครดิตเขารู้ว่าให้คุณมีบ้านเนี่ยว่ะเขาก็เอา คำพิพากษาเนี่ยนะครับมาใช้อำนาจจากกรมบังคับคดีไปยึดทรัพย์บ้านหลังนี้ไปขายทอดตลาดเพื่อที่จะเอาเงินไปคืนมัน ห้าหมื่น นะหลายคนบอกว่าเฮ้ย เป็นหนี้ ห้าหมื่น มายึดบ้านสามล้านเลยเหรอนะครับ ก็จะบอกว่าเขาทำได้นะอ่าแต่ว่าในหลักการเนี่ยคือถ้าขายได้เท่าไหร่ต้องเอาเงินไปคืนเจ้าหนี้บ้านก่อนที่เหลือเจ้าหนี้บัตรถึงจะได้นะหลายๆคนก็จะบอกว่าเราจะทำไปเพื่ออะไรแบบนั้นผมก็จะบอกว่ามันก็จับบ้านเป็นตัวประกันไง จับบ้านเป็นตัวประกันนะครับคล้ายๆว่าคุณก็เอามา ห้าหมื่น สิแล้วคุณก็เอาบ้านคืนไปเราก็ไม่ถอนเราก็ถอนยึดที่คุณนะ แต่มันไม่ง่ายแบบนั้นนะครับ ห้าหมื่น บัตรเครดิตนะครับมา มายึดบ้านนะปรากฏว่าไอ้เจ้าของบ้านที่ผ่อนบ้านปกติอยู่ก็บอกว่าเฮ้ยพอเหอะ เดี๋ยวเอาเงินคืนไป ห้าหมื่น ไปหาจากไหนไม่รู้จ่ายคืนไป ห้าหมื่น นะไอ้เจ้าหนี้ที่มันมายึดบ้านมันก็ได้ได้เงินเรียบร้อยก็เก็บกระเป๋ากลับ กลับออฟฟิศไปนะครับแต่ว่ามันไม่จบแบบนั้นสิเพราะว่าบ้านหลังเนี้ยมันผ่อน กับธนาคารที่เราผ่อนตรงที่เมื่อกี้ว่าอยู่ นะ ทีนี้นะครับ กรมบังคับคดีเนี่ยนะครับจะถามไอ้เจ้าหนี้บ้านว่าจะขายทอดตลาดซ้ำไหม คือเจ้าหนี้บ้านสามารถซ้ำได้นะ <laughs> นะคุณจะกลับไปคือพูดง่ายคือผ่อนบ้านอยู่ดีๆตรงๆเนี่ยนะแล้วมีหนี้บัตรเครดิตมายึดเพื่อไปขายทอดตลาด ห้าหมื่น ผ่อนบ้านอยู่สามล้านผ่อนตรงนะ พอมายึด ห้าหมื่น ปุ๊บบัตรเครดิตมายึดปุ๊บคุณบอกเอ้ยเอาเงินไป ห้าหมื่น แล้วจบ มึงถอนมึงถอนออกไปแล้วกูก็กลับมาผ่อน ผ่อนบ้านแบบนี้เหมือนเดิม มันไม่จบแบบนั้นง่ายๆนะครับบางแบงค์นะครับที่คุณผ่อนบ้านกับเขาแล้วเขาเป็นเจ้าหนี้บ้านคุณเขาขอขายทอดซ้ำไปเลยนะ เขาบอกไม่เอาแล้วไม่ต้องผ่อน ไม่ต้องคุณไม่ต้องกลับมาผ่อนแล้วละเราจะเอาบ้านหลังนี้ขายทอดตลาดซ้ำเลย เขาทำได้นะครับเจ้าหนี้ก็ทำได้นะครับอืมเพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับ เพราะบางทีเจ้าหนี้เขาจะกลัวว่า ถ้าไอ้ไอ้คนเนี้ยนะเดี๋ยวเราให้กลับมาผ่อนอีกเดี๋ยวแม่งก็มีบัตรเครดิตใบนู้นใบนี้เข้ามาซ้ำแม่งอีกแม่งเสียเวลานะก็เอาบ้านหลังนี้ขายทอดตลาดไปเลยดีกว่า สุดท้ายถ้าขายทอดตลาดไม่พอใช้หนี้ผ่อนบ้านคุณก็โดนอีกนะเออนะครับนี่เข้าใจนิดนึงนะว่าเขาทำได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเรื่องราวของเอ่อหนี้กยศ หมื่นเจ็ดพัน เนี่ยนะครับแล้วโดนยึดบ้านสองล้านเนี่ยเป็นอะไรที่นะครับมีประเด็น ชวนให้เรียนรู้นะฮะผมก็ต้องกระดกลิ้นชัดๆนิดนึงนะมีประเด็นชวนให้เรียนรู้นะครับมากหลายประเด็นเลยนะครับก็ ประมาณนี้นะครับเอามาเล่าให้ฟังนะโอเคสำหรับวันนี้ผมไปแล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันจนจบนะครับโอเควันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ